ครับสวัสดีครับวันนี้ผม ปั่นจักรยาน นำท่าน มายังเส้นทางหนึ่งซึ่ง เราปั่น ผ่านหน้าประตู 4 เพื่อที่จะข้ามทางรถไฟแล้วก็ย้อนกลับไปซึ่ง เป็นเนินทางขึ้นเขาฉลากตรงเจ้าแม่พัดโบกทำให้เราต้องอ้อมไปไกลนะครับวันนี้ผมพาท่านมายังซอยหนึ่ง ชื่อว่าเป็นซอยถนนเทศบาล 7/10 นะครับข้างหมู่บ้านวิวเขาก็เป็นซอยเล็กๆเนี่ยข้างๆเนี่ยก็มีถนนกว้างพอสมควรนะปั่นจักรยานเข้าไปมีรถวิ่งสวนออกมาแล้วก็ หมู่บ้านนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับหมู่บ้านวิวเขานี่นะปั่นไปเรื่อยๆครับเป็นถนนคอนกรีต นะวันนี้สำรวจดูว่ามันจะทะลุออกไปอย่างอีกซีกหนึ่ง ที่เป็นแนวเส้นทางของบ้านไลวาแล้วก็ วัดเขาหน้าไม้งามที่จะขึ้นไปยัง เนินเจ้าแม่พัดโบก มุ่งสู่ ประตู 4 แล้วไปยังลานจอดรถ เพื่อไม่ให้นักปั่นเราเนี่ยได้อ้อมไปไกลนะแล้วก็ด้านนู้นจะมีรถเยอะด้านนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เอกชนนะมีวิวสวยงามนะถนนคอนกรีตนะครับตรงนี้ผมดูแล้วก็โอเคนะเงียบสงบดีไม่มีรถวิ่งแต่ก็จะต้องไปดูก่อนว่าข้างหน้านี่ไปได้ยังไง นะครับก็ปั่นมาเรื่อยๆเช้านี้นะว่างนะหลังจากปั่นรอบอ่างแล้วก็ยาวมาตรงนี้เลย นะมาดูเรื่อยๆอีกสักนิดนึงตรงนี้มี ที่ของ เอกชนเป็นบริษัทอะไรไม่ทราบนะครับตรงนี้ก็ปั่นเลยมาอีกหน่อยจะเป็นห้วย น่าจะเป็นห้วยนะครับมีเขาทำ ขอบ นะด้านคอนกรีตด้านข้างไม่ให้มีการพังทลายของห้วยนะครับมาถึงตรงนี้ นะ ดูซิว่าจะไปทางไหน ดูก่อนก็จะมี3-4 ทางนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงไปข้างหน้า ไปดูข้างหน้านั้นจะบอกเป็นที่ดินส่วนบุคคล ด้านขวาซ้ายนี่ก็จะเป็นห้วยแล้วมีถนนตัดผ่าน เอาละ คงจะต้องตัดสินใจ ข้ามไปก่อนนะข้ามตรงเส้นทางลูกรังนี้ไป นะแล้วเดี๋ยวจะอาจจะต้องไป ตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะไม่น่าจะได้นะทางตัน โอ้เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า นะไปซีกโน้น นะไปซีกโน้นซีกล่าง นะเห็นมีทางอยู่ไกลๆหน่อยเอาแล้วลงไปซีกล่าง นะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาไป ด้านหน้ามีรถมาชะลอนิดนึงด้านบนก็มีรถมาแต่เราไม่ไปทางนู้นเราจะเลี้ยวขวาไป เอาละเป็นถนนลูกรังปั่นจักรยานสบายครับพอดีวันนี้ผมปั่นเสือหมอบมา กล้องก็สะเทือนสักหน่อยเอาละเลี้ยวขวาไปซีกนี้ โอ้พอดีมีคนออกกำลังกายอยู่นะเดี๋ยวก็จะถามเขาสักหน่อยหนึ่ง นะครับว่าตรงนี้ไปที่ใด นะไปโผล่ซีกโน้นได้ไหม นะครับ จะได้ลัดเยอะเลยไม่ต้องข้ามทางรถไฟแล้วก็เลียบทางรถไฟไปผ่านศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะไกลสักหน่อย นะครับเดี๋ยวถามก็ตรงนี้หน่อยก็ถามสักนิดนึง อ้าว ได้คำตอบว่าตรงไป แล้วก็เมื่อถึงทางแยกก็ให้เลี้ยวขวา นะครับตรงนี้ เอาละ เดี๋ยวไปได้เลยนะ เอาละขอบคุณมากๆครับ เราก็ปั่นต่อไป ตรงนี้เป็นทางกว้างนะครับต่อไปคิดว่าคงจะสร้างถนน นะสร้างถนนก็จะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมไปทางโน้นนะแล้วก็หลีกเลี่ยง จะต้องผ่านสันเขื่อนที่เขาไม่ค่อยยอมให้ผ่านนะ ก็นี่มาแล้วนะจะมีขึ้นเนินอ้อขึ้นเนินขึ้นเนินไหวหรือเปล่าไม่ทราบนี่รถมันลื่นนะจะขึ้นไปก่อนลองดูซิขึ้นได้แค่ไหน เนื่องจากล้อเสือหมอบจะลื่นสักนิดหนึ่งก็คง มาได้แค่นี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 ้ เอาละจูงแล้วดีกว่าจูงไปดีกว่า โอ้ก็อ้าวข้างบนมี ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนี่โอ้เป็นถนนของเทศบาลนะถนนของเทศบาล มีเสาไฟ โอ้ตรงนี้สะดวกมากครับ ต่อไปต้องปั่นมาทางนี้แล้วนะครับที่ผมเรียกว่าทางเสือผ่านเพราะว่ามีเสือผ่าน นะมีเสือผ่านปั่นผ่านมานะเสือซุ่มผ่านมาไม่ นะไม่มีใครรู้นะครับก็เลยบอกว่าทางเสือผ่านก็จะมีเสือหมอบเสือภูเขา แต่เสือส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้นะครับแต่ว่า เสือส่วนน้อยรู้ก็เสือผ่านมา กับปั่นมาเรื่อยๆอีกไม่ไกลนะครับโอมองเห็นเขาด้านหน้าแล้วนะก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงถึงแล้วล่ะ นะตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตกว้างมากครับซ้ายขวานี่ถ้ามีบ้านมาปลูกอยู่นี่บรรยากาศดีมากนี่มีเสา ไฟของเทศบาลนะ เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็บอกว่าให้ตรงมาพอถึงทางแยกแล้วให้เลี้ยวขวา เราก็ตรงมาเดี๋ยวถึงทางแยกก็ลองดูซิจะเลี้ยวขวา ไปออกทางไหนล่ะ อีกสักนิดนึง ใกล้ถึงทางแยกแล้ว ใกล้ถึงทางแยกแล้ว โอเคตรงนี้จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายก็คงไปที่ดินส่วนบุคคลบ้านไหลวาหรือเปล่าไม่ทราบเลี้ยวซ้าย นะเอาเลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อนแล้วเดี๋ยวดูที่มีทางเลี้ยวไหม อ้าวมีทางเลี้ยวซ้ายนะผ่านเรือนพักคนงาน นะผ่านเรือนพักคนงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาตรงนี้เคยผ่านแล้วนะเคยขับผ่านแล้ว ก็มาด้านซีกหลังนะซีกหลังที่เส้นทาง ไป บ้านไรวาแล้วไป วัดเขา หน้าไม้งามนะวัดเขาหน้าไม้งามซีกซ้ายเนี่ย นะเดี๋ยวเราโผล่ตรงนี้เราก็จะคงจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ ตรงนี้ทางแคบนะครับถ้าขับรถยนต์มาในสวนกันนี่ก็ลำบากนิดนึง แต่ว่าตรงนี้มีทางลัด นะเทียบกับคู่ขนานกับถนนจากคอเขาที่กำลังขุดท่ออยู่นะครับแต่วันนี้เขาก็จะเลี่ยงมาทางซีกล่างเลี้ยวซ้ายเอาละครับตรงนี้เป็นบ้านไรตรงไปบ้านไรวา นะครับ เส้นทางตรงนี้ก็จะมาประจบกับเส้นทางที่ นักปั่นปั่นจาก ข้ามทางรถไฟแล้วก็เลียบทางรถไฟแล้วก็ลอดใต้ทางรถไฟ แล้วก็ปั่นขึ้นเนินก็จะมาเจอกันตรงนี้พอดีนะก็เส้นทางไม่ไกล นะครับก็เป็น ล่นระยะทางได้ และอีกอย่างหนึ่งก็เนินน้อยหน่อย นะไม่เหนื่อย เท่าไหร่แต่ก็รวมๆแล้วก็เหนื่อยแหละเพราะว่าภาพของถนนดูมันเหมือนกับว่าเป็นทางเรียบๆแต่มันเป็นเนินนะเป็นเนินซึม นะเป็นเนินซึมนะแต่มีรถวิ่งน้อยถ้ารถคันใหญ่ๆ2คันวิ่งสวนกันก็คงต้องหลบกันนิดนึงเพราะว่าสองข้างบางทีมีต้นไม้ นะที่จะเกี่ยวรถเป็นรอยได้นะครับ เอาละอีกนิดเดียวน่าจะถึงทางออกแล้วนะตรงนี้เป็นเส้นทางลัดนะที่สำรวจมานะครับต่อไปก็ ในช่วงที่ประตู4ยังไม่เปิดนะเราก็ ปั่นรอบแล้วก็ผ่านทางนี้แล้วก็ขึ้นไปทาง เนินทางเข้าสุสานก็ จะ สะดวกขึ้นนะครับรถน้อยแล้วถ้าไปปั่นซีก ด้านขวาโน้นที่มีการขุดท่อนะวางท่อระบายวางท่อน้ำประปากันยุ่งไปหมดนะครับตรงนั้นก็ค่อนข้างจะคลุกคลักหลบรถ นะซีกนี้น่าจะปลอดภัยนะก็จะมองเห็นเขาฉลาก อยู่ด้านหน้านะเช้านี้อากาศสดชื่นครับเหมือนกับ จะมีฝนแต่ไม่มีนะครับมีเมฆแต่ว่าแดดจัดนะวันนี้ผมปั่นรอบอ่างนะครับจาก บ้านออกซอยลงเทิมแล้วก็เลี้ยวขวารอบอ่างไปนะแล้วลงมาก็มาโผล่ตรงหมู่บ้านวิวเขาแล้วเข้ามาตรงนี้แหละครับ ซีกนี้ก็จะมีทางแยกอีกทางแยกอีก ซ้ายมือไปไหน นะไปไหนไปบ้านไรวา ไปวัดเขาหน้าไม้งาม แล้วก็ตรงเราผมก็จะเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาไปก็เดี๋ยวผ่าน เจ้าพ่อเสือนะศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็ เป็นทางเล็กๆนะทางเล็กๆต้นไม้เยอะแยะนะต้นไม้นี่อีเอ็นมาเป็นซุ้มถนนเลยถ้ารถใหญ่วิ่งสวนกันลำบากนะนี่ผ่าน ศาลเจ้าพ่อเสือ นะครับ ก็ขึ้นเนินไปอีกนิดนึง นะ นี่ศาลเจ้าพ่อเสือตรงนี้ถนนสงบรถจักรยานปั่นดีไม่ค่อยมีรถสวนมานะ ตรงนี้โค้งนะโค้ง ร่มรื่นเนี่ยต้นไม้มันจะเป็นซุ้มเลย นะแต่เป็นถนนของเทศบาลนะก็ทำให้ประชาชนได้สะดวกในการเดินทาง เส้นเล็กเส้นน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จักรยานใช้รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมาประจบกับเส้นถนนลาดยางที่ จากคอเขาที่มุ่งไปยัง เส้นรอบอ่างนะครับผมก็จะออกมาเส้นทางลัดนิดนึงแล้วก็ขึ้นเนินอีกนิดนึง นะ โอ้ก็สะดวกครับตรงนี้สะดวกนะดีกว่าวิ่งผ่านถนนที่ขุดท่อแล้วก็หลบเลี่ยงรถยนต์ได้เยอะ นะพอมาถึงเนินตรงนี้ซ้ายมือก็เป็นศาล เจ้าแม่พัดโบก นะครับส่วนขวามือก็ผมก็จะเลี้ยวขวา นะลงไปยังซุ้มประตูทางเข้าสุสานที่มี เนินขึ้นเขาฉลาก จะไปพักตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะปั่นกลับบ้านละวันนี้ปั่นรอบอ่างก็ได้เก็บระยะทางได้ประมาณ25 กิโลนะซ้ายมือเป็นศาลเจ้าแม่พัดโบกผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปยังเส้นทางสุสาน นะครับที่ก็จะขึ้นเขาฉลากวันนี้รถน้อยมีผู้คนมา ขึ้นเขาฉลากกันประปรายนะครับไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันศุกร์นี่รถแน่นจอดกันเรียงรายยาวเลย นะครับก็มาถึงจุดนี้ก็จะจอดพักดื่มน้ำนิดนึงแล้วก็จะปั่นผ่านสุสาน กลับบ้านละนะวันนี้อากาศดีสดชื่นนะครับก็พักนิดนึง พักนิดนึงเอามาจอดตรงนี้ มาเจอรถ ใครเอ่ยนะมาเจอรถใครเอ่ยเอ้า5411ชลบุรีรถสหายกันนี่นะโอเคครับผม จอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ผมจะกลับบ้านละนะแนะนำเส้นทางเสือผ่านให้ทราบนิดนึงนะครับก็ลองปั่นดูนะครับสวัสดีครับ